ครับ อุ้ยตัวใหญ่เลยบฟ 3.2 นะครับความน่าจะเป็นม.ปลายนะครับม.ปลายนะครับความน่าจะเป็น มาดูข้อ 1 กันครับ ข้อ 1 ในลิ้นชักมีถุงเท้าอยู่4คู่ เป็นถุงเท้าดำ2ดำ2คู่ ขาว2คู่ มีดำ2คู่ขาว2คู่ ถ้าทำการทดลองสุ่มโดยหยิบถุงเท้ามา2คู่ ให้หาความน่าจะเป็นที่ได้ลูกถุงเท้าทั้ง2คู่เป็นสีเดียวกัน หยิบ มา2คู่ ความน่าจะเป็นที่ได้ถุงเท้าทั้ง2คู่เป็นสีเดียวกัน เดี๋ยวครูจะสอนไงดี ดำ2คู่ขาว2คู่ เริ่มต้นด้วยการเอา หยิบมา ก็คือลังเล2ลังเล2ครั้ง มีอยู่4คู่ เขาจัดยังไง กูอยากรู้เขาจะเล่นยังไงวิธีการ ดำ2คู่เนี่ยมันจะมีดำ1ดำ2แล้วก็ขาว1แล้วก็ขาว2มันเหมือนกับตอนนี้มี4คู่ แล้วก็ หยิบครั้งแรก หยิบมา2คู่หยิบพร้อมๆกัน มันก็คืออย่างนี้อ่ะเวลาหยิบมา2คู่อะไรเราครั้งที่แล้วเราสอนว่าเวลาหยิบอะไรมา2ครั้งเนี่ยให้จับมันมาเรียงกันเลยมันหยิบมา2อันพร้อมๆกันเนี่ยมันเหมือนกับจับคู่แข่งขันกีฬา เพราะนั้นก็คือเอาดำ1ดำ2ขาว1ขาว2มาวางเรียงกันไว้ แล้วก็จับ1 2 3 4 5 6ทั้งหมดมี6แบบ ที่อาจจะจับคู่กันได้มี6แบบ นี่คือทั้งหมด ทั้งหมดของโอกาสที่จะเกิดกันได้มีอยู่6แบบ จำนะเวลาเราหยิบอะไรมา2อย่างพร้อมๆกัน หยิบ2อย่างพร้อมกันให้จับมันมาเรียงตัวกันเป็นแบบ เตรียมจะจับคู่แข่งขันกีฬา แล้วก็จัดเดินแข่งขันกีฬาเนี่ยจะจัดเดินหน้าอย่างเดียวไม่จัดถอยหลังเพราะฉะนั้นตอนนี้ได้ทั้งหมด6แบบกติกามาดูกติกามาดูสิ่งที่โจทย์สนใจ โจทย์สนใจบอกว่า ให้หาความน่าจะเป็นที่ได้ถุงเท้าทั้ง2คู่เป็นสีเดียวกัน ก็มาดูว่าอันไหนใช้ได้บ้าง ดำ1ดำ2มันสีเดียวกันไหม ได้ หมดละก็ต้องเป็นขาว1กับขาว2อีกอันหนึ่งเรามีเหตุการณ์ที่สนใจ โจทย์สนใจเราคิดออกมาได้กี่แบบครับ2แบบ ทั้งหมดมี6สนใจที่สนใจได้แค่2เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็น มันจึงเท่ากับไอ้ที่สนใจหารด้วยทั้งหมด สนใจหารทั้งหมด สนใจได้2ทั้งหมดคือ6 2หาร6ได้1ส่วน3ความน่าจะเป็นตอบเศษ1ส่วน3ครับข้อนี้ จดไว้ครับความน่าจะเป็นเท่ากับจำนวนเหตุการณ์ที่สนใจหารด้วยจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมด โจทย์สนใจเหตุการณ์ เราเช็คเหตุการณ์ที่โจทย์สนใจแล้วได้ทั้งหมด2แบบ แต่ทั้งหมดมันมีอยู่6แบบ ก็คือ2หาร6 2ส่วน6ก็คือ1ส่วน3ความน่าจะเป็นเท่ากับเลข2ตัวหารกันนะครับ คือเลขของความสนใจหารด้วยเลขของทั้งหมด ข้อ2ตัวอย่างให้ดูข้อ2อีกข้อหนึ่งข้อ2 ข้อ2เขาบอกว่า มีนักเรียนอยู่30คน มีนักเรียนอยู่30คนเนี่ยเป็นนักเรียนชายอยู่เสีย18หญิง12เขาบอกเขาเอาชื่อทั้งหมดเนี่ยใส่เข้าไปในถุง เอาจับทำชื่อทั้งหมด30คนเนี่ยใส่เข้าไปในถุง แล้วก็จับออกมา1ใบ จับฉลากชื่อนักเรียน30คนที่เป็นนักเรียนชาย18คนหญิง12คน ที่จับใบแรกได้นักเรียนชาย จงหาความน่าจะเป็นที่จับได้นักเรียนชาย ทั้งหมดเนี่ยมี30คนเพราะนั้นหยิบออกมาเนี่ยความแตกต่างเหมือนกับหยิบออกมาใบเดียวเนี่ย มันก็ลังเลว่าจะเป็นใครนะใน30คนนี้ เพราะนั้นตัวเลขของคำว่าทั้งหมด คือ30แต่บนข้อ 2.1 โจทย์สนใจ ได้เป็นนักเรียนชาย นักเรียนชายมีเท่าไหร่ครับใน30เหตุการณ์นี้ มีอยู่18เหตุการณ์เพราะนั้นสนใจ โจทย์สนใจชาย ได้18เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นข้อนี้จึง18ส่วน30บนข้อ1 2.1 ตอบ18ส่วน30ก็คือจำนวนเหตุการณ์ที่สนใจหารด้วยทั้งหมด ส่วนข้อ2ได้นักเรียนหญิง นักเรียนหญิงเนี่ยเขาสนใจนักเรียนหญิง นักเรียนหญิงมีแค่12สลากเพราะนั้นก็คือได้แค่12เหตุการณ์ สนใจได้12ส่วนทั้งหมดคือ30ตอบ12ส่วน30 3.2 กับ 3.1 ความแตกต่างอยู่ตรงที่ว่า 3.1 ถามตัวเลข วิธี ถามตัวเลขวิธีแตกต่างกัน แต่พอข้อ3พอแบบฝึกหัด 3.2 มันเป็นการถามถึงความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นต้องมีส่วน2ส่วนคือเลขหารเลข ตัวล่างคือทั้งหมด ข้างบนคือสนใจ เพราะฉะนั้นพอถามความน่าจะเป็นต้องเป็นเศษส่วนละและความน่าจะเป็นครูเคยบอกแล้วว่าความน่าจะเป็นโอกาสเป็นเลขอะไรได้บ้าง0ก็ได้ คิดออกมาแล้วได้0ก็ได้ หรือคิดออกมาแล้วเป็น1ก็ได้ แต่ไม่มีการต่ำกว่า0ไม่มีการเกิน1จะวิ่งอยู่ระหว่าง0กับ1เท่านั้น เพราะทั้งหมด สนใจไม่มีทางเกินทั้งหมด ถ้าสนใจเท่ากับทั้งหมดก็คือเป็นเลข1ใช่ไหม ทั้งหมดมี20มี30แต่สนใจ ทั้งชายทั้งหญิงก็ได้30ส่วน30ก็ได้1ทั้งหมดมี30แต่สนใจคนที่สมมุติเป็นกระเทย มีไหมไม่มีเลย ก็เลยกลายเป็น0ส่วน30ก็ได้0เพราะความน่าจะเป็นจะเป็นเลขวิ่งอยู่ระหว่างเลข0กับเลข1เท่านั้น อย่าเยอะเดี๋ยวยังงง พอก่อนนะครับ